พี่น้อง ไปพาไปตึกปลาสร้อย ฮึบ นี่ ลงไปแล้ว คอยสักครู่ มาแล้ว โอ้ ได้อยู่ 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 โอ้ ได้ปลาโจกพร้อมตัวนี้ ปูนปลาสร้อย โอ้ โอ้ ปลาโจกใหญ่ก็มี ปลาจอก ปลาจอก ปลาโจก ปลาจอกใหญ่ ปลาจอกใหญ่ เฮ็ดส้มตัวนี่ เอาแต่เนื้อมันฟักๆ เฮ็ดส้มปลาเนาะ ปูนปลาสร้อย ปลาขาว ปลาสร้อย นี่ ปลาสร้อย ปลาสร้อย ปลาตะเพียน ปลาหยังนี่ ปลาอีไทย ไปแล้วอีกหนึ่งสวด โอ้ ได้บ่ ได้บ่รอบนี้ อึบ อึด ตึกปลาเทิงเรือพี่น้อง หาวมาเบิ่ง อึบ อึบ ได้บ่ยกนี่ อึบ โอ้ จบ จบ โอ้โห นี่มาอีกแล้ว โอ้ ปลาโจกหลายไปหมดนี่ หมาน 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 ปลาจอก ตึกปลาสร้อยได้ปลาจอกได้หมดนี่ โอ้ เต้นดงเดงดงเดงอยู่ โอ้ ค่ำละ เอาละ พอได้กิน